โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมรีวิวเกมเมอร์ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด ชื่อใช้ได้ว่าอะไรแล้ววะ ลืม ช่างแม่ง เดี๋ยวใครอ่านได้ออกเลย ลืมลืม โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลด อะไรรู้ไหม rcmod นั่นเอง หรือ Assassin ดิ อัพโหลดทั้งสองอย่างเลยเอาจบไม่ต้องพูด ก็เลยพิมพ์ว่า rcmod นะครับ แล้วก็ โอเคเอ้ยไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปจบ อ่า ต่อไปก็ เรียก rcmod ตรงนี้นะครับ และก็กดดาวน์โหลด กดเข้าไป แล้วมันก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เป็น Final เดี๋ยวได้นะ ไม่รู้จะเก็บได้เปล่าวะ caster แล้วยังแบบลงคลิป ใครอยากให้ลงอะไรก็บอกกันได้นะครับ แบบ cast เกมอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลงให้ดู ก็กดตรงนี้แล้วมันจะมีอะไรขึ้นนะสำหรับคอมผม Windows เจ็ด ฮะ อ้าวเพื่อนโทรมาใช่ไหม ต้องรับแล้วแหละ เฮ้ยต่อไป ต่อไป ไปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เพื่อนโทรมาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ มาต่อเลย เนี่ยเราก็รอโหลดไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะเอามาโหลด Assassin ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ย มา เดี๋ยว what the fucker เดี๋ยวคำหยาบก็ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Assassin ไอ้แค่อ่อนเอออะไรก็ได้ นะ เอาเว็บมาก็พอ V วง v ห้า นี่แหละ มา กดสองอย่างเลยมา ปิด มีลิงก์อยู่ด้านล่างแน่ๆรับประกัน นี่ไง ไม่ไม่ต้องคุย ติดชิบหาย ก็ โอเคนะครับ ก็เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ถ้าเราเจอนะ อาจจะเล็กๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เปิดหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราลบอันนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่งแบบเวลา เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ตรงดาวน์โหลด กดปุ๊บ โอเค จะอยู่ในหน้าตาแบบนี้ ขออภัยดาวน์โหลดวันนี้ อ๋อ ลืมไปผมดาวน์โหลดไปแล้ว ให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเริ่มอะไรอะแล้วแต่ พอดาวน์โหลดเสร็จ มันก็จะไปเจอที่ เอ่ อ ดาวน์โหลดนะฮะ นี่อะไรของผม ไหนวะ นี่ไง เนี่ยมาเจอตรงนี้แล้วนะครับ กดเข้าไปเลย เอ่อ ใครมีเอ่อ intro ทำ intro ให้ผมหน่อยนะครับ ก็ใครทำเดี๋ยวผมให้นู้นเลย ห้าร้อยทู ผู้เล่นผู้เล่น ไม่มีปัญญา มีเงินอยู่สองร้อยกว่าบาท เอาไปเติมสองร้อยทูก็ได้นะ โอเคครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็อยู่ในเกม ส่วน อาร์ ซี อาร์ ซี อันนี้ก็ปล่อยไป อันนี้ปิด อันนี้ด้วย อันนี้ก็ได้ เลือกแล้วแต่เลยนะครับ ผมเอาแบบ ฟัสเอสแล้วกัน อันนี้ก็ โอเคมาเริ่มเลย อยู่ในนี้แล้วนะครับ โอ้โหแบบแต่เวลาเล่นหน่อย เวลาแบบเจออยู่ในหน้าเนี้ย อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะในคอมผมอะ เพราะว่าเวลาผมถ่ายผมลองแล้ว ลองถ่ายแต่ไม่ได้ลงคลิปไง เห็นไหมมันมีแสงอะไรแบบเนี้ยมันทำให้กระตุก สำหรับคอมผมนะ เอามือหนึ่งผมไม่รู้ ชอบเล่นรีวาย รีวายมา เออ ไม่ต้องเปลี่ยนด่านหรอก โอเคนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เล่นเลย ไม่ต้องห่วง ไม่กระตุกแล้ว เชี่ย โอ้โห โคตรโหดบอกเลย แล้วเพื่อนมันก็ทักอะไรเข้านักหนาวะเนี่ย เอ้ยเชี่ยใจเย็น What the fuck โอเคครับ ถ้าเราไปอยู่ใน เอ่อ โหลดโหมดหลายคนนะ ก็ ถ้าเราเป็นคนสร้างห้องนะฮะ เราสามารถกด โอ เพื่อทำอะไรรู้ไหม เดี๋ยวดูกัน หนึ่ง สอง สาม วี <laughs> สามารถดัดเปลี่ยนห้องได้ What the fuck เดี๋ยวนะ ผมก็ลอง ตอนหนึ่ง โอเค มา ว่าแล้วทำไม มันดัดแปลงทำให้แบบ
ทำอะไรกันอยู่อะไป
อ่า ก็ขอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมลอง จบ
พี่เล่นอะไรเนี่ย
อ๋อเรียกอะไรท่านอยู่
ชอบใจเดี๋ยวเข้ามาเล่นได้
เปล่าเปล่าพี่แค่สอนลงเอ่อมอดสอนลงมอดเฉยๆ
พี่สอนลงไปแล้ว
สอนลง YouTube น่ะ
เออผมเห็นแล้วพี่ไม่ต้อง
อันนี้พี่สอนสองอย่างไง เวลาโดนจับนะให้ก็คลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้ เรารอดอยู่แล้ว มันกระจอกแค่นี้แหละ ส่วนเคล็ดลับอย่างหนึ่งแต่ละคนอาจจะไม่รู้ แต่ว่าถ้าอยู่เล่นอะรู้ชิบหายนะครับกดท่าบึ้ม
ถ้าถ้า
อะไรวะเนี่ย
ถ้าถ้าลงมอด v ห้านะ ไม่ต้องกลัวเข้าไปห้องนั้นเลย ถึงจะเป็นด่านไอ้นี่กดเลขห้าแม่งแล้วก็ต่อยแม่งไปเหมือน
ก็ตายจบนะฮะก็ไม่มีอะไรมาก
บังคับ บังคับตัวไททันเออ
นะครับ ก็นี่อยู่กับ ดี โอ เอ็น นะไม่ต้องบอก ดี โอ เอ็น Gamer นะฮะ
ไม่ต้องสืบไว
นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ แล้วก่อนเอ้ยยังไม่จบอยู่วะยัง rcmod อยู่ rcmod ยังไม่จบเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้มา run แบบเดี๋ยวผมก็ปิดอันนี้นะ
ที่สอนลง rcmod ด้วยเหรอ
สอนลงสอนลงด้วยมา
เดี๋ยวผมจะไปดูดิ
เดี๋ยว ไอ ดี ห้องก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปด้วย ไอ ดี ทอกทอก นี่ rcmod หรือเปล่าวะ โอเค โอเคครับ กด save แบบ rcmod ไม่ได้เล่นนาน โอ้ย rcmod เปลี่ยนไปยังไงบ้างวะ ไม่ได้เล่นนาน เล่นแต่ Assassin กับอะไรนะ อะไรนะโตเกียวอะไรนะจำไว้นะมันชื่ออะไรนะ
ฮะ
ที่พวกเราเล่นกันอะโตเกียวอะไรนะ
โตเกียวกูล
เออใช่ใช่ใช่โตเกียวกู เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะใน แล้วเราสามารถแต่ง skin ได้ด้วย สามารถสร้าง map ได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูในห้องนี้เขาสร้างเอง
ช่วยแล้ว
ก็ สามารถเข้าได้แต่ rcmod นะฮะ ส่วนคนที่เล่นปกติจะไม่มีได้โอ้ยเชี่ยสร้างโคตรสวยเลยดูบอกเลยโคตรสวย
rcmod ผมลงมาแล้ว
โอ้เกิดอะไรขึ้นวันนี้
เล่น
ส่วนวิธีการสร้างห้องไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหม เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเพิ่งเพิ่งมาดูคลิปพี่ไงเฮ้ยไอ้แท้ก่อนเลยท่านเล่นไงวะแล้วพี่ก็ต้องสอนเขาหน่อยดิ
ไอ้ตอนนี้ท่านเล่นไงอ่ะ น้องไม่ต้องถามน้องก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ
เออกด W S A S D แค่นั้นอะ
เออ
กด space bar
มันมีแบบสอนอยู่นะ
กด shift กด อีคิว
แต่ผมจะสอนเล่นก็ได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ
แค่นั้นอะ มีแค่นั้นอะ
ส่วนแบบนี้ใครพูดสร้างวะเนี่ยโคตรสวยเลยบอก นี่ผ่านได้บอกว่าวะ ผ่านได้
มีพาร์ทเมนต์โซนรู้จักเปล่า
เอาเชือกติด วัดเดอะฟักเกอร์ ก็แต่สลิงเล่นนะฮะ ผมก็ชำนาญเรื่องสลิงอยู่แล้ว เล่นตลอด
ฮะ สลิงต่อไข่
ปี อย่าทะลึ่ง
เยอะ
อะไร
เยอะสมมติว่าพ่อแม่พี่จมน้ำแล้วพี่เลือกช่วยได้คนเดียวพี่ช่วยใคร
พี่ไม่ตอบคำถามนี้เพราะพี่รู้
ทำไม ทำไม
มันจะตอบว่าอะไรนะพี่บอกว่าพ่อ แล้วไปบอกว่าแม่มึงตาย แล้วพี่มาตอบว่าแม่ แล้วไปก็ พ่อมึงตาย ใช่ไหม
รู้ไหมถ้าถ้าผมผมจะทำไงผมไม่ช่วยใครเลยเพราะผมบอกว่า ผมบอกว่าถ้าสมมุติพ่อแม่จมน้ำผมบอกว่าสมมุติ ก็มันก็